สวัสดี สายๆครับของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ บรรยากาศเช้าๆครับณคอกแดนดอกบัวครับ วันนี้ นำความน่ารักของ เด็กๆไทยหลังอานครับ มาฝาก กันให้รับชมครับ ชุดนี้จะได้ สี่สิบ วันแล้วครับ จะได้ สี่สิบ วันแล้ว ผู้ล้วนครับชุดนี้ แปด หนุ่มครับผู้ล้วน แปด หนุ่มครับ แปด หนุ่ม ยานมเรียบร้อยครับ อ่า สี่สิบ วันนี่บางตัวอุ้มไม่ขึ้นแล้ว อ่ามาดูกันแต่ละตัวครับ อืม ไอ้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  ตัวนี้คอ คอสีดำครับ <laughs> คอสีดำ โอ้ยไม่ขึ้นตัวนี้คอสีน้ำเงินนะครับ <laughs> คอสีน้ำเงิน ตัวนี้ริบบิ้นสีเขียว ครับ สีเขียว ตัวนี้ size big สีส้ม อุ้มไม่ขึ้นครับ อ่ามาดูครับ ตัวนี้สีชมพูริบบิ้นสีชมพู อ่า นู่น เอ็ม ห้า ครับริบบิ้นสีแดง ริบบิ้นสีแดง หลังจากที่ ไม่ค่อยมีเวลาอัปเดตนะครับ วันนี้นำความน่ารัก ของเด็กๆครับ มาฝาก บรรยากาศยามเช้าๆครับสายๆของ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ครับ สีใกล้เคียงกันทุกตัวครับเซตนี้หัวโตๆกันทุกตัว ท่านใดที่สนใจก็ ยังมีพอให้จับจองนะครับยังว่างอยู่สองตัวครับ อ่ายังว่างอยู่สองตัว นี่สองตัวนี้ครับที่ว่างอยู่ นี่ ริบบิ้นสีขาวกับริบบิ้นสีฟ้าครับ ตอนนี้เป็นอาหารเม็ดล้วน นะครับเช้าเย็น ก็เขาจะได้รีแลกซ์ครับ สำรวจพื้นที่ ก่อนที่จะเก็บเข้ากรงไปนะครับให้เขาได้ รีแลกซ์ก่อน อากาศที่คอกแดนดอกบัวนะครับตอนกลางคืนรู้สึกจะหนาวหนาวเย็นเย็น นะครับพอกลางวันมาแดดร้อน เออวันหนึ่งสองฤดูครับกลางคืนหนาวกลางวันร้อน ตอนนี้ก็แดดออดร้อนร้อนครับวันนี้ เดี๋ยววันหลังนะครับจะอัปเดตเป็น เป็นรายตัว นะครับวันนี้เป็นภาพรวมๆก่อนกันแล้วกันนะครับ เก็บความน่ารักมาฝากครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ